โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1นำโดยนายสากลฉิมวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พร้อมใจดำเนินการและขับเคลื่อนสถานศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน โดยกำหนดรูปแบบการบริหารแบบ CHYA Model จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ และนอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งมั่นการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ รวมทั้งนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เด็กอุดร1เป็นที่ 1 ตามโครงการ 15+1 รวมทั้งมีการนิเทศติดตามประเมินภายใน ตามรูปแบบ SPDAE Model ของโรงเรียน มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรม บันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างครูและผู้บริหาร หน่วยงานต่างๆ ด้านการศึกษา และอื่นๆ จัดทำ ID Plan จัดทำ PA ระหว่างครูและผู้บริหาร เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แผนการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดำเนินการนิเทศตามรูปแบบ SPDAE Model ของโรงเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินการจัดทำแผน สื่อ นวัตกรรม มีแบบบันทึกหลังการสอน แบบประเมินผู้เรียน โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณการเงินและพัสดุ เอกสารการตรวจสอบภายใน ประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ วางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา โครงการบริหารงานบุคคล การวิเคราะห์จัดทำแผนข้อมูลบุคลากร ภาระงานของบุคลากร แผนพัฒนาบุคคล จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้สวยงาม บันทึกซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารเรียน โดยการเปลี่ยนหลังคาตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร มีการร่วมมือกับผู้ปกครอง วัด และบุคคลในชุมชน ร่วมกันทำผ้าป่า รวมทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากมทบ 210 ในการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน และห้องน้ำครู ให้เพียงพอและน่าใช้ บันทึกการคัดกรองนักเรียน แบบคัดกรองรายชื่อนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือ แฟ้มข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บันทึกออกเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมทั้งเข้าระบบ MOE Safety Center ตามนโยบายของสพฐ นอกจากนี้ยังประสานงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและผู้ปกครอง ในการนำนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ตามช่วงอายุ เพื่อให้นักเรียนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้จัดทำ ID Plan และ Performance Agreement ผู้บริหาร และเข้าอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ต้องมีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึกของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้ทำตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นประธานกลุ่มเมือง 8 เป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมกลุ่มเครือข่ายเขตพื้นที่ เป็นคณะทำงานประเมินโรงเรียนในสังกัด เป็นคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งครู ตลอดระยะเวลา 5 ปีการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี และเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือสถานีแก้หนี้ครู รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนต้องเปิดการเรียนการสอนตามปกติ แบบวิถีใหม่ ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ โดยผสมผสานระหว่างออนไลน์ On Hand On Air และ On Demand ตามความเหมาะสมกับสภาพความพร้อมของโรงเรียน ของครูผู้สอนและของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน โดยยึดหลักโรงเรียนหยุดเรียนที่โรงเรียน แต่นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง เสมอภาค และเต็มตามศักยภาพ เริ่มจากการสำรวจความพร้อมของนักเรียน และผู้ปกครองเป็นรายบุคคล ทั้งความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสาร และการเข้ามามีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน จากนั้นครูจัดทำสื่อการเรียนรู้ อุปกรณ์การเรียนรู้ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรในโรงเรียนทุกคน จากการดำเนินงานอย่างครอบคลุมรอบด้าน โรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป